สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงนะครับ หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นนะครับ หรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจ แฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาววันพุธกลางคืน กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมในปี สองห้าหกศูนย์ มา plan กันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ คุณจะได้มี planning จะได้มีพิมพ์เขียวของตัวเองนะครับ ว่าในเดือนนี้เราควรจะเริ่มต้นอะไร หรือเราไม่ควรจะเริ่มต้นอะไร สิ่งสำคัญตรงนี้นะครับ จะเป็นเหมือนกับเป็นพิมพ์เขียว เป็น planning ให้กับตัวท่านเองนะครับ และนี่คือคำพยากรณ์ของชาววันพุธกลางคืนนะครับ กับชะตาชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกศูนย์ ชาววันพุธทุกท่านนะครับ คุณกำลังจะ เอ่อ พุธกลางคืนนะครับ คุณกำลังจะพบกับความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของกิจการงาน จริงๆแล้วความสำเร็จตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลัง ในช่วงเดือนครึ่งเดือนกรกฎาคมไปแล้วนะครับ มันเป็นความสำเร็จในลักษณะที่คุณกำลังมองเห็นถึงความเจริญเติบโตในเรื่องของผลงาน ในเรื่องของสิ่งที่คุณได้สร้างสรรค์ไว้ก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ success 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 ขึ้น ยอดขายมีความขยับมีความก้าวหน้าขึ้น รวมไปถึงถ้าคุณได้แพลนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องของงานของคุณไว้ในช่วงที่ผ่านมา แล้วมันไม่ success พอมาถึงช่วงประมาณกลางๆเดือนกรกฎาคม กลับที่จะมีความสำเร็จดีขึ้น แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าจะต้องเป็นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะครับ กรกกลางกรกฎาไปแล้ว เพราะตั้งแต่ต้นเดือน ต้นเดือนตั้งแต่วันที่ห้าจนมาถึงวันที่สิบห้าของเดือน เอ่อกรกฎาคม ช่วงนั้นไม่ดีนะครับ คุณต้องแยกให้ออกนะครับ ที่ผมบอกว่าดีเนี่ย ผมหมายความว่าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว แต่ช่วงครึ่งเดือนแรกคือตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมมาจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม การงานจะมีแต่ปัญหา มีแต่ความจุกจิก มีแต่ความขัดแย้ง มีแต่ความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย บางคนก็อึดอัดใจถึงอยากจะออกจากงาน หรือบางคนก็เลยตัดสินใจออกแม่งเลยครับ ในช่วง เอ่อวันที่ห้าถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม สำหรับชาววันพุธกลางคืนในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกศูนย์ ส่วนในเรื่องความรักนะครับ ชาววันพุธกลางคืน คุณมีโอกาสที่จะมีการรีเทิร์นของคนรักเก่ากลับมา ใครที่มีปากเสียงกับแฟนอยู่ หรือไม่คุยกัน หรือมีความน้อยอกน้อยใจกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้ว ความรักมีโอกาสที่จะหวนกลับ หรือมีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น และนั่นก็หมายความว่าคุณจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้น มีเกณฑ์นะครับ ผมขอย้ำว่ามีเกณฑ์คนรักเก่าจะติดต่อกลับมา หรือแม้แต่มาง้องอนกันมาขอคืนดีกันนะครับ ส่วนชาววันพุธกลางคืนที่ ยังโสดอยู่เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนที่เป็นรุ่นน้องมาชอบพอกันมาถูกอัธยาศัยกันส่วนความรักจะพัฒนาไปได้ถึงไหนๆนั้นก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับแต่เอาเป็นว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมมันมีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเอ่อช่วงประมาณปลายปลายเดือนกรกฎาคมนะครับน่าจะเป็นช่วงแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมชาววันพุธกลางคืนทุกท่านก็ขอให้ขับรถกันอย่างระมัดระวังรอบคอบอย่าประมาทนะครับอย่าขับรถสวิสวัสอย่าประมาทแล้วก็ถ้าคุณจะต้องไปติดต่องานหรือไปสังสรรค์อะไรในช่วงค่ำคืนในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมขอให้คุณ ขับรถอย่างระมัดระวัง ระวังอาจจะ ถูกตำรวจเรียกหรืออาจจะมีอุบัติเหตุ ได้นะครับในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมในปี สองห้าหกศูนย์ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ผ่านได้ตลอดทั้งเดือนไม่ต้องกังวลนะครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาท่านไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดี